รถกระป๋องสุดเท่จากร้านกระป๋องคาร์ไทยแลนด์ที่ได้ไอเดียมาจากการหาของขวัญวันเกิดให้กับลูกชายด้วยการนำเอาอุปกรณ์และวัสดุของเก่าจากร้านของเก่ามาประดิษฐ์เป็นรถยนต์กระป๋อง หลังจากนั้นก็ได้ลาออกกลับไปอยู่บ้าน และนำรถกลับไปขับเล่นกับลูกชายและถ่ายคอนเทนต์ลงโซเชียลทำให้มีคนอื่นเห็นและสนใจเลยสั่งทำซึ่งในตอนแรกใช้เครื่องยนต์จากเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟและพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นแบรนด์กระป๋องคาร์ไทยแลนด์ตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปัจจุบัน จากจุดเริ่มต้นที่เริ่มเอาเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟมาทำเป็นเครื่องยนต์ก็พัฒนามาเป็นเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซเคิลและถังน้ำ 200 ลิตรมาประกอบเป็นรถ ซึ่งการออกแบบจะออกแบบแนวรถคลาสสิกโบราณ มีไฟหน้ามีกระจังหน้าและโปรโมทผ่านเพจ Facebook เพื่อพูดคุยกับลูกค้าและเป็นการตลาดออนไลน์ไปในตัวสำหรับกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าผู้ประกอบการร้านคาเฟ่ต่างๆ ที่สั่งผลิตรถสไตล์คลาสสิกโบราณไปทำกิจกรรมในร้านคาเฟ่หรือเอาไปตั้งโชว์ลูกค้า รวมถึงลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาสั่งทำเพื่อนำไปขับเล่นและสะสม เพราะเป็นงานฝีมือคนไทยทำให้ทางร้านได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางร้านจะใช้เวลาในการผลิตรถเป็นช่วงๆละ 2 เดือนจะได้รถทั้งหมด 5 คัน มีราคาเริ่มต้นที่คันละ 69,000 บาทสำหรับ 1 ที่นั่ง แล้วก็ถ้าหากลูกค้าต้องการเพิ่มที่นั่งก็สามารถสั่งได้ทางร้าน ก็จะมีอุปกรณ์เสริมทำให้เคยทำราคาสูงสุดไว้ที่คันละ 139,000 บาท นอกจากจะมีลูกค้าคนไทยสนใจแล้วยังมีลูกค้าต่างชาติให้ความสนใจอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรืออังกฤษ แต่ทางร้านยังติดปัญหาเรื่องการขนส่ง แต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว สามารถจัดส่งไปได้ นอกจากนี้รถที่ทางร้านผลิตขึ้น จะเป็นรถที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 และ 95 เป็นหลัก ถ้าลูกค้าต้องการแบบรถไฟฟ้าก็สามารถทำได้ แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง และในอนาคตก็จะพัฒนาเป็นรถ EV ด้วย อย่างไรก็ตามช่างต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงตอนนี้รู้สึกเกินความคาดหมายอย่างมาก ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจรถกระป๋องเหมือนตนเอง จนในตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักให้ครอบครัวไปแล้วแถมยังได้ใช้เวลาอยู่กับลูกชายอีกด้วย นอกจากนี้ในอนาคตทางร้านก็จะวางแผนต่อยอดธุรกิจให้ไปในทิศทางของการผลิตรถ เพื่อเปิดให้ลูกค้าเช่า และพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าต่อไป